สวัสดีด้วยนะครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับโอ้โหมึง ขึ้นมาเสียงหล่อเลย นะครับ ก็ผมอยู่กับเกม Torchlight นะครับ แน่นอนว่าโหลดมานะครับ ไม่มีทุนนะครับ บริจาคได้นะครับ บริจาคได้นะครับ ไม่รังเกียจอยู่แล้ว ไม่เคยรังเกียจอยู่แล้วนะครับ เรื่องตังค์เนี่ย โอ้ โอ้ แต่ถ้ามึงยืมตังค์กูรังเกียจไอ้ห่าน เสียงดังไปมึง เดี๋ยวน่าจะมีปัญหาเรื่องเสียงพอสมควรนะครับ เดี๋ยว โทษนะครับเพอ แม่ง เฮ้ย เสียง ไม่ กบเสียงกูหมดเลย กบเสียงกูหมดเลยเออ มันกบเสียงฉันหมดเลยนะ เคยรู้ไหมเออ โอ้กระตุกเลยเออ กูไม่ได้ปรับกราฟิกกูปรับแค่เสียงแต่แม่งกระตุกเลยโอ้ โอ้ยอีฮานกระตุก อีดาว นะครับก็ โอ้โหไอห่านเนี่ยนะครับข้อเสียของการโหลดนะครับ ก็วันหลังจำไว้นะครับ ว่าอย่าโหลดนะครับ แต่กูก็โหลดต่อไปนะครับ โอเค อันนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับ ผมจะมาเล่นตัวนี้นะครับ เหมือนเดิม เพราะว่าผมชอบที่มันสามารถใช้ของได้สองมือนั่นแหละ และตรงนี้นะครับ ผมโหลดบิดมานะครับ มันก็ติดเป็นตัวแพดมาด้วย มันก็เลยมีสัตว์ชนิดนี้โผล่ขึ้นมาเนี่ย ผมก็ได้รู้นะครับ ว่าไม่ควรเอานะครับ เพราะมันไม่ชอบ ผมไม่ชอบมันน่ะ ใจปะ นะครับ ผมเอา หมาแล้วกันนะ แมวแม่งหน้าโหดชิบหายอย่างกระเสือ อ่ะ ผมตั้งชื่อนะครับ ง่ายๆเลยครับ ด็อกนะครับ ไอ้สัตว์หมามันจะให้ชื่ออะไรก็ชื่อหมาแหละ เออ ดูมันรังเกียจทางแมง ส่วนตัวนี้นะครับ ได้ชื่ออะไรไปไม่ได้นอกจากแนวเรานะครับ นี่ โอเค ก็สร้างเลยครับ ระดับนะครับ แน่นอนว่าต้องเป็น very hard นะครับ normal ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคครับ เออ ปมอันนี้จริงนะครับ ถ้าเกิดว่าเกมนี้ไม่ค่อยกระตุกมาก ผมก็มีวางแผนว่าจะเล่น Torchlight 2 ด้วยนะครับ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้เล่นเร็วๆนี้ เพราะว่ากะจะให้จบ อันนี้ให้ได้นะครับ เล่นให้จบให้ได้อะเออ รู้ชะตา พองนะครับ ก็ รอ อย่างที่บอกนะครับว่าคอมกากนะครับขนาดฟีฟ่ากูยังกระตุกอะนะ เออ มันสมควรที่จะกระตุก ดูเนื้อเรื่องนะครับ นี่เป็นเนื้อเรื่องของคนนี้นะครับ เขาเป็นพวกเหมือนนักประดิษฐ์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วเขาก็ได้ประดิษฐ์มือซ้ายของตัวเองขึ้นมานะครับ ซึ่งมันมหัศจรรย์อย่างมากนะครับ มันมีมูลค่าอย่างมากนะครับ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยไอ้มือที่เขาสร้างขึ้นมากับอุปกรณ์ทั้งหลายในห้องเนี้ยมันมีมูลค่าอย่างมาก แล้วก็มีพลังอย่างมากด้วย แล้วเหมือนกับมันไปปลุกปีศาจให้ตื่นขึ้นอะไรประมาณนี้ปะ ผมไม่มั่นใจนะ เพราะผมเป็นคนไม่ค่อยแข็งอังกฤษเท่าไหร่ แต่ก็พออ่านบางอย่างออก ก็นี่นะครับ เป็นเนื้อเรื่องส่วนบุคคลของเจ้าตัวนี้นะครับ แต่ละตัวจะมีเนื้อเรื่องไม่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือจุดเด่นของเกมนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้าน <laughs> อันนี้ก็คือ เลเวล 1 Watchman คือรับ quest กับเขานะครับ เป้าหมายของ quest นี้จะให้ GP ทั้งหมด 80 EXP ทั้งหมด 2,400 นะครับ แล้วก็ fame ทั้งหมด 3,600 ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน Accept รับไว้นะครับ เป็น quest แรกของเรา เราต้องรับไว้ Good day อ๋อเป็นวันที่ดี วันดี <laughs> เคยเจอไหมล่ะคนไหนแม่งทักมึงวันดี มันมีแต่สวัสดีนี่วันดี มันก็มันไทยถ้าแปลดีๆก็ประมาณว่า วันนี้เป็นวันที่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องของเรา เราสามารถเปิดได้ แล้วก็เก็บของไว้ได้นะครับ อยากจะถามว่าเราจะโดนขโมยหรือเปล่านะครับ <laughs> นั่งวางไว้กลางแจ้งว่า อุ๊ย นี่มัน โอ้โห ของ rare item ถุย
Hi there.
นี่ก็เป็นร้านขายยานะครับ ถามว่าขายอาวุธไหมไม่ขายนะครับ ขายชุดเกราะอะไรพวกนี้ไหมไม่ขายครับ
Take care now.
ถามทำไม โอเค
Hi there.
Hi there. Oh,
What can I do for you?
what I can do for you มันพูดเหมือนในฮอลเลยนะ
Hail!
Hello. ตอนนี้นะ ครับจะมีขายแค่ยาก่อนนะครับ
Take care now.
ก็ยาที่จริงไม่จำเป็นต้องซื้อมากนะครับ
Hail!
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีในดันอยู่แล้วเมื่อเราเล่นเล่นไปนะครับ แต่อันที่จริงก็แนะนำว่าให้ซื้อหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเลือดน้อยๆนะครับ แล้วบอลมันแม่งไม่ตกอ่ะ อย่างนั้นมันก็ลำบากใจไป นี่นะครับ เรามีกัน100นะครับ ก็ซื้อได้สัก ผมเอาอย่างละขวดแล้วกันนะ เอามา1ขวด 1ขวดนะครับ ผมก็เล่นไม่เก่งนะ ครับ
Good day to you.
มีใครบอกอะไรได้ก็บอกแนะนำนะครับ ตรงนี้เราจะเจอ คนสู้อยู่
Help or stay out of the way.
นะครับ แนะนำว่าให้เข้าไปช่วยนะครับ โอ้ย แม่งไอ้ละพอสู้เสร็จนะครับจะเจอผู้หญิง
Brink!
คนหนึ่งนะครับ
Over here! I can't hold them back much longer.
บอกว่า ให้ช่วย ด้วยนะครับ
You all right, Syl?
แล้วก็ให้เราตามเข้าไปเพื่อต่อสู้กับแม่งนะครับ
It's no wonder Master Ulrich sent for my help. The Ember Mines are overrun with these creatures.
โอ้ เธอเป็นผู้เป็น
His letter was urgent. I had no idea how dire things had become.
ศาสตราจารย์ ที่สวยงามนะครับ
You have gained a task.
ศาสตราจารย์ กูใช้คำได้ทุเรศมาก นี่ครับ ตอนนี้จะสามารถใช้อาวุธ2อันได้นะครับ อันนี้รู้สึกจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ หรือได้บางอาวุธนะครับ แต่ว่าไอ้นี่น่าจะได้แค่อาวุธเดียวนะ
I've arrived in Torchlight and begun my exploration of the tunnels below.
อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับ ก็เหมือนกับเขา
These mines are vast and aglow with ember.
ต้องเข้าไปหาคัมภีร์เพื่อ ทำอะไรหรือเปล่า ผมก็ ไม่รู้นะครับ
I've never seen so rich a vein.
ใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องก็หยุดหน้านี้แล้วก็อ่านนะครับไม่แข็งอังกฤษ
Miners labor to extract it
อันนี้ผมช่วยไม่ได้เพราะว่าผมก็ไม่
and take no heed of my warnings.
แข็งอังกฤษเหมือนกัน
I cannot blame them. I too could not resist.
ไอ้ พังแม่ง เฮียแมงมุม โอ้เวลาเราเปิดกล่องพวกนี้เรามีสิทธิ์ที่จะโดน attack นะครับ เปิดกล่องอยู่ดีๆมันบาดเจ็บเฉยเลยแมงเวอร์ใช่ไหม โอ้ยกระตุกนะครับ บางช่วงที่ผม lag ๆก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับมันเป็น ความกากส่วนบุคคล อันนี้ก็คือของที่ drop หรือเปล่าไม่รู้ช่างแม่ง โอ้ยเหี้ย โอ้ขอโทษทีครับผมไปโผล่พับหน้าจอเขาให้ เอา ก็อย่างที่บอกครับของปลอมก็นี่นะเป็น map นะครับกด A นะเพื่อย้ายไปอยู่ตรงนี้นะครับกด A 2 ครั้ง จะปิด map ก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าปิดเลยมัน map แม่งกว้าง คลิกซ้ายสิ กระเด็นกระเด็นกระเด็นเป็นไงเป็นไงเป็ดโอ้โหแมงมุมตกใจหมดเลย นี่ผมเล่นแบบระดับ normal นะครับตีมอนครั้งเดียวแม่งก็ตายเลย ถ้าคุณเล่นโอ้โหแย่ ถ้าคุณเล่นระดับแบบvery hard หรือ hard เงี้ยนะครับแม่งตีนานมากกว่าจะตายนะครับครั้งที่แล้วผมเล่น hard ไป แทบไม่รอดอ่ะ เขาบอกว่าแทบไม่รอดอ่ะ ไม่ไหวจริงนะครับเราขอเล่นที่โหมดนี้ก่อนแล้วกัน ใจปะโอ้โห และไอ้มอนพวกนี้นะมันไม่ได้พรางตาหรอกกูตาบอดได้ไง คือแบบผมชินกับพื้นที่ไงครับผมนึกว่ามันคือพื้นที่ว่างๆอ่ะเพราะตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมันก็เลยดูแบบ
My mana is low. My mana is low.
ผมก็เลยชินตา <laughs> นึกว่ามันเป็นพวก background นะครับ
My mana is low. Insufficient mana.
โอ้มันไม่มี mana นะครับมันบอกว่า I don't have mana เฮียไม่ได้หมดนะครับเราสามารถกดเลข2นะครับเพื่อใช้ขวดเพิ่มเลือดได้หรือกดเลข1เพื่อใช้ขวดเพิ่ม เลือดได้นะครับแต่ว่า mana นี่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นเอง1วิ1วิ1หน่วยนะครับแล้วก็เลือดนี่จะรู้สึกจะเพิ่มอุ้ย กำลังจะให้มันเพิ่มเลยแม่งลดเฉย เลือดนี่รู้สึกจะไม่เพิ่มนะ ใช่เปล่าผมไม่รู้นะครับเพราะผมก็เล่นได้ไม่นานจากคุณหรอกครับ <laughs> โอ้ what is that what is that อ้าวมันใช้ไม่โดน หมาช่วยด้วย เกมนี้นะครับถ้าเราเอาปลาให้หมานะครับ มันจะมีอุ้ย
You have triggered a trap.
ถ้าคุณซื้ออุปกรณ์ที่ตกปลามานะครับ แล้วให้หมาคุณกินเนี่ย มันจะกลายเป็น มันจะกลายร่างกลายเป็นสัตว์ต่างๆนะครับแล้วแต่ ชนิดของปลานะครับ ถ้าชนิดของปลาดีนะครับอาจจะได้เป็นแมงมุมที่บอกว่าทรงพลังนะครับ ถ้าชนิดของปลา ไม่ดีเท่าไหร่ก็อาจจะได้ตัวกระปุกเปียกนี่กว่าหมานะครับ เอาง่ายๆผมว่าหมากากสุดแล้วแหละ หรืออาจจะมีตัวกากกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ โอ้ ตรงนี้นะครับก็คือของนะเมื่อเรากดปุ๊บมันจะมีพวกคลังอาวุธตกลงมาก็เก็บไปนะครับมันออกมาอันเดียวอะ ทุเรศขนาดไหนโอ้ โป้โอ้เข้าไปทำอะไรในกล่อง เข้าไปทำอะไรในกล่อง โอ้ตาลายจริงเลยเล่นเกม เล่นแล้วปวดตาเหลือเกิน ปวดตับเอ้ย What ใครเอ่ย
Hello there.
Roll there เป็นเหมือนนักขุดเหมืองอะไรประมาณนี้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยกล่อง เล่นเกมนี้นะต้องหูตาไวหน่อยนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะพลาดของไปหลายอย่างได้นะครับ ถ้าเกิดว่า คุณสายตาสั้นหรือว่าอะไรยังไงปัญหาทางตาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มึงใครเนี่ยเอ้ยอุ้ย critical damage ตรงนี้ตกปลาได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ผมยังไม่มีอุปกรณ์ตกปลา เดี๋ยวรอก่อน มีเมื่อไหร่จะ ตกให้ดู ตายซะ แล้วก็ จะมีโอกาสเจอบอสบ่อยนะครับ ตามทางในเดิมเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้เจอ คุณได้เจอสมใจแน่ครับ เจอทีนี่มีเลือดหมดอะ <laughs> รู้สึกว่าไปจะเจอบอสเลยหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับจำไม่ได้ นี่ครับเขาก็จะมีบอกข้างใต้นี้นะครับ ตามภาษาเกมแนว MO นะครับ please กด A นะครับ to ใช้ minimap นะครับ กด A ครั้งหนึ่งจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ กด2กด2กดอีกครั้งหนึ่งมันจะหายไปนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งมันจะโผล่เข้ามาตรงนี้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็วนลูปไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มันนานจัง ดูท่าจะเจอบอสแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันโหลดนานเหลือเกิน หรือคอมกูกากเอง อ่ะ คอมกูกากเอง ขอโทษคอมกูก่อน กูอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย อัดไปทั้งหมด 11 นาทีแล้วนะครับ โอ้ย กระตุก โอ้ not responding เลยกำ มึงอย่าดาบนะ กูไหว้เลย กูขอร้อง มึงอย่าดาบ กูเหี้ยอัดใหม่
You have triggered a trap.
นี่นะครับกล่องติงตองนะ เปิดแล้ว มันโจมตีใส่เรา ก็คือวันนี้ผมก็เริ่มกระตุกแล้วนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เรา พอกันแค่นี้ก่อนน่าจะเป็นเลิกที่ดีนะครับ โอ้ กระตุก ครับ ก็โอ้ย กระตุก กระตุก หยุดดิ กดหยุดไม่ได้ กด F10 จบกัน